ให้ปัญหาทุกข้อจบที่เรา ด้วย Cal-D3 Plus K ทู อาหารเสริมบำรุงกระดูก ข้อ จาก ที แอล บาย TSUYOI
เปิดที่มาวลีอนุทิน สุนัขตัวไหนกล้าเปิดด่าน มอบอำนาจเต็มกองทัพจนกว่าเขมรยอม อดีตบิ๊กทหารการข่าวแฉลับใครรับสินบน จากที่มีการรายงานนายอนุทินมีการมอบอำนาจให้กับกองทัพในการเปิดด่านและสร้างรั้วชายแดน ซึ่งดูเหมือนว่าทิศทางของกองทัพกับพลเอกณัฐพลดูจะไม่เป็นไปในทิศทางเดียวกัน ขณะที่อดีตนายทหารการข่าวก็มีการออกมาให้ข้อมูลถึงผลประโยชน์และตัวละครสำคัญ ทั้งนี้ความเคลื่อนไหวดังกล่าวค่ะถูกเปิดเผยเมื่อวันที่ ยี่สิบเอ็ด กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด พลโทนันทเดชเมฆสวัสดิ์อดีตหัวหน้าศูนย์ปฏิบัติการพิเศษ ศูนย์รักษาความปลอดภัยแห่งชาติหรือว่าสรพ.ได้มีการโพสต์ Facebook ระบุว่า ปิดด่านกับเปิดด่านใครได้ใครเสียบ้าง การปิดด่านนั้นทำให้พ่อค้ารายใหญ่ๆเดือดร้อนก็จริง แต่การปิดด่านแบบสนิทๆเลย จะทำให้การเจรจาเพื่อต่อรองทวงคืนพื้นที่ของประเทศไทยทำได้ง่ายขึ้น เร็วขึ้นไม่ต้องรบกันอีก เพราะเราขอแค่พื้นที่ของเรากลับคืนมาเท่านั้นเอง นอกจากนั้นการปิดด่านอย่างจริงจัง ยังทำให้สามารถกลับมาเปิดด่านได้รวดเร็วกว่าการแอบปิดปิดเปิดเปิดพ่อค้าหลายคนชอบอ้างว่าการปิดด่านจะทำให้ประเทศไทยขาดรายได้จากการค้าขายชายแดนที่เคยได้ประมาณ สามจุดห้า ถึง สี่หมื่นล้านบาทไป แต่ถ้าลองกลับมาคิดดูดีๆ จะพบว่าการเปิดด่านนั้นจริงๆแล้วไม่ได้ทำกำไรมากมายตามตัวเลขที่ระบุขนาดนั้นหรอกครับ เพราะมันเป็นแค่ตัวเลขขายของ แต่ต้นทุนจริงๆไม่มีใครคำนวณออกมาให้ประชาชนรู้บ้าง เช่น หนึ่ง การสูญเสียพื้นที่ทำกินของราษฎรตามแนวชายแดนไปเรื่อยๆ ซึ่งเป็นจุดที่พวกเราคนไทยทนมาได้อย่างไรกันตั้ง ยี่สิบ กว่าปี แค่กลัวว่าปิดด่านแล้วจะขายของไม่ได้ หรือกลัวข้าราชการท้องถิ่นจะไม่มีรายได้พิเศษ สอง ไทยเราเสียรายได้จากการเก็บภาษีที่ควรจะได้จากสินค้าเถื่อนที่หลุดเข้ามาในประเทศจำนวนมหาศาล จากหมู่บ้านเขมรที่ลุกเข้ามาอยู่ในดินแดนเรา จนทำให้สินค้า เอส เอ็ม อี ของเราขายไม่ค่อยได้ สาม เรื่องราวตามแนวชายแดน พี่ไทยเสียงบประมาณค่าสาธารณสุขและการศึกษาให้กับชาวกัมพูชาไปปีละหลายพันล้าน จนจะเป็นเรื่องปกติที่จะต้องตั้งงบแผ่นดินไว้เผื่อเขมรไปแล้วทำไม สี่ นอกจากนี้ยังทำให้ประเทศไทยเสียชื่อเสียงที่กลายเป็นแหล่งสนับสนุนการค้ามนุษย์และธุรกิจออนไลน์ต้มคนไปทั้งโลก ห้า ทำให้ประเทศไทยมีส่วนในการเป็นประเทศที่สนับสนุนการฟอกเงิน และในขณะเดียวกันบ่อนการพนันของกัมพูชาเหล่านี้ก็เป็นแหล่งฟอกเงินให้กับข้าราชการไทยที่รับสินบนได้อย่างสะดวกสบายด้วย ซึ่งเป็นต้นเหตุที่ทำให้คนไทยกล้าทำชั่วง่ายขึ้นเช่นกัน ขณะที่วัฒนานานุ่วมค่ะ ผู้สื่อข่าวสายทหารได้มีการออกมาโพสต์ความเคลื่อนไหว ของผู้บัญชาการเหล่าทัพและท่าทีของพลเอกณัฐพลนาคพาณิชย์โดยเฉพาะอย่างยิ่งนายกรัฐมนตรีซึ่งก็มีความชัดเจนเป็นอย่างยิ่งในการออกมาพูดในห้วงเวลาดังกล่าวโดยนายอนุทินชาญวีรกูลนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยช่วยผู้สมัครหาเสียงเลือกตั้งซ่อมที่อำเภอขุนหาญได้มีการพูดถึงการปิดด่านและการสร้างรั้วแนวชายแดนไทยและกัมพูชาตามข้อเสนอของผู้บัญชาการเหล่าทัพว่า ได้ทำความเข้าใจกับทหารแล้วว่าเมื่อเขารับตำแหน่งบริหารประเทศเมื่อไหร่จะให้ทหารได้ตัดสินใจเต็มที่รัฐบาลที่กำลังเข้ามาจะให้การสนับสนุนเคารพการตัดสินใจของฝ่ายการทหารส่วนรัฐบาลจะทำเรื่องการทูตและเงื่อนไขที่ต้องเจรจาต้องมีความชัดเจนว่าเราไม่ยอมรับเงื่อนไขแต่เขาต้องยอมรับเงื่อนไขของเราเท่านั้นจึงจะดำเนินการเรื่องอื่นต่อไปได้อยากให้มีความชัดเจนตรงนี้เพราะที่ผ่านมามีการคาดคะเนหลายอย่างไม่ว่าจะเป็นเรื่องของผู้นำต่างประเทศโทรมาล็อบบี้ผมผมไม่มีใครมาล็อบบี้ได้ผมต้องทำให้คนไทยประเทศไทยเท่านั้นไม่มีการต่อรองใดๆจนกว่าเขาจะรับเงื่อนไขที่เราตั้งไว้ขอให้ทหารนำแผ่นดินทุกตารางนิ้วที่เขาลุกล้ำกลับมาเป็นของคนไทยตนสนับสนุนเต็มที่เมื่อถามถึงพื้นที่หนองยาแก้วหนองจานจังหวัดสระแก้วที่ยังมีการใช้โล่มนุษย์ของกัมพูชามาก่อกวนนายอนุทินกล่าวว่าก่อนคุยอะไรกันสิ่งเหล่านี้ต้องถอนตัวออกไปให้หมดก่อนจะไม่มีการเจรจาในระหว่างที่มีการกดดันมีการติดอาวุธมีโล่มนุษย์ด่านชายแดนจะปิดต่อไปและอาจจะเพิ่มมาตรการในการควบคุมหากทำได้ นอกจากนี้ค่ะนายอนุทินยังมีการกล่าวว่าพี่น้องชาวศรีสะเกษและชาวจังหวัดชายแดนต้องการให้ปิดด่านประชาชนคนไทยทั้งประเทศก็ต้องการให้ปิดด่านแล้วสุนัขตัวไหนจะกล้าไปเปิดอย่าว่าแต่สุนัขไม่กล้าเปิดเลยหนูยิ่งไม่กล้าเปิดใหญ่เลยเพราะฉะนั้นเรื่องเปิดด่านไม่มีครับผมคนไทยนะครับผมนายกของคนไทยครับไม่ใช่นายกของเพื่อนบ้านไม่ใช่นายกกัมพูชา
จุดชนวนสงครามนิวเคลียร์ World War Three โดยนาวากาศเอกสำริดทองอิน คำนิยมโดยคุณสนธิยานชื่นฤทัยในธรรม เพียง สองร้อยยี่สิบ บาท โปรโมชั่นพิเศษจองภายในเดือนกันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด รับส่วนลด ยี่สิบเปอร์เซ็นต์เหลือเพียง หนึ่งร้อยเก้าสิบแปด บาทแถมส่งฟรี สนใจสั่งจองหนังสือได้ที่ ไลน์ ไอ ดี แอท ชับซิ ดอท สโตร์ หรือโทร ศูนย์ เก้า สี่ สอง สาม หก เก้า สี่ เก้า สาม